สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกประเด็นที่บอกเลยว่าใกล้ตัวเราทุกคนมากๆนะครับ นั่นก็คือการปะทะกันระหว่างอำนาจของรัฐที่อยากจะพัฒนาบ้านเมือง กับสิทธิในทรัพย์สินส่วนตัวของพวกเราประชาชนนี่แหละครับ เราจะมาดู สอง เรื่องราว สอง คดี ที่จุดเริ่มต้นเนี่ยคล้ายกันมาก แต่ตอนจบ โอ้โห ต่างกันคนละขั้วเลยครับ ลองคิดตามกันดูนะครับ สมมติว่าวันดีคืนดีเนี่ย มีโครงการของรัฐผุดขึ้นมาในพื้นที่ของเรา แล้วมันดันกระทบกับที่ดินของเราเข้าเต็มๆทำให้เราเดือดร้อนหรือเสียสิทธิ์อะไรบางอย่างไปคำถามก็คือ แล้วเราจะทำอะไรได้บ้างล่ะ เรื่องราวที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยอาจจะมีคำตอบให้ครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่คดีแรกกันเลย เป็นเรื่องของลุงมั่นกับโครงการสร้างถนนของรัฐที่เอ่อมาแบบไม่ทันได้ตั้งตัวครับ เรื่องมันเริ่มที่ตำบลบ้านทุ่งครับ คือลุงมั่นเนี่ยแกเป็นเจ้าของสวนผลไม้ อยู่ดีๆ ก็ต้องตกใจสุดขีดเลย เมื่อเห็นรถแบ็คโฮกำลังขุดดิน รุกล้ำเข้ามาในเขตที่ดินของแกแบบชัดๆ เลยครับ เพื่อที่จะทำถนนเส้นใหม่ พอไปถามไถ่ดูก็ได้คำตอบจากท่านนายกอบตครับว่า อ๋อ นี่มันเป็นโครงการเร่งด่วน ทำไปก็เพื่อประโยชน์สาธารณะ ให้ชาวบ้านคนอื่นๆ เขามีทางเข้าออกสะดวกสะดวก แถมท่านยังบอกอีกนะครับว่า ลุงมั่นเนี่ยน่าจะภูมิใจด้วยซ้ำนะ ที่ได้เสียสละเพื่อส่วนรวม แต่ว่าทนายธนาซึ่งเป็นหลานของลุงมั่นเนี่ยกลับมองอีกมุมหนึ่งเลยครับ เขาชี้ให้เห็นประเด็นที่สำคัญมากๆว่าคำว่าเสียสละกับถูกละเมิดเนี่ยมันมีเส้นบางๆกั้นอยู่นะ และการกระทำของอบตครั้งนี้ อาจจะข้ามเส้นที่ว่านั่นมาแล้วก็ได้ และนี่แหละครับ คือหัวใจของคดีแรกเลย หลักการที่เรียกว่าฐานอำนาจตามกฎหมาย พูดง่าย ๆ ก็คือ รัฐเนี่ยจะมาทำอะไรตามอำเภอใจที่มันกระทบสิทธิ์ของประชาชนไม่ได้เลยนะครับ มันต้องมีกฎหมายเขียนไว้เป๊ะๆเลยว่า เอ้าทำได้ถึงจะทำได้ครับ พอไปตรวจสอบข้อเท็จจริงในคดีของลุงมั่น ก็เลยโป๊ะเชะเลยครับ เพราะว่าอบตไม่มีกฎหมายเวนคืนที่ดินสำหรับโครงการนี้เลย และที่สำคัญสุดๆ คือ ไม่เคยได้รับความยินยอมเป็นลายลักษณ์อักษรจากลุงมั่นเลยแม้แต่นิดเดียว นั่นก็แปลว่า การกระทำทั้งหมดนี้มันขาดฐานอำนาจตามกฎหมายรองรับนั่นเองครับ ดังนั้นผลลัพธ์ในคดีนี้ก็เลยชัดเจนมากครับ ศาลปกครองสูงสุดเคยวางแนวทางไว้เลยว่า การกระทำแบบนี้เนี่ยถือเป็นการละเมิดและไม่ชอบด้วยกฎหมาย เพราะฉะนั้นรัฐต้องรับผิดชอบชดใช้ค่าเสียหายให้ลุงมั่นเต็มจำนวนครับ เอาละครับ ทีนี้มาดูกันต่อในคดีที่ สอง ซึ่งจะมีความซับซ้อนขึ้นมาอีกนิดนึง เป็นเรื่องของป้าสีครับ ที่ได้รับผลกระทบจากโครงการรัฐเหมือนกันเป๊ะ แต่ผลลัพธ์กลับต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง เรื่องก็คือ สอง ปีต่อมา อบตเจ้าเดิมนี่แหละครับ ไปทำโครงการยกระดับถนนหน้าบ้านป้าศรีเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ ซึ่งก็เป็นเจตนาที่ดีนะ แต่ผลข้างเคียงก็คือ พอทำถนนให้สูงขึ้นปุ๊บ เวลามีฝนตกหนักๆ น้ำมันก็เลยไหลบ่าเข้าบ้านป้าศรีแทนซะงั้น ฟังดูเผินๆแล้วก็เหมือนว่ารัฐทำให้ประชาชนเดือดร้อนเหมือนกันเลยใช่ไหมครับ แต่คำถามสำคัญก็คือ แล้วกรณีของป้าศรีเนี่ยมันต่างจากของลุงมั่นตรงไหนทำไมผลลัพธ์ทางกฎหมายถึงได้ไม่เหมือนกันล่ะ และนี่คือคำตอบครับ มันต่างกันที่หลักการข้อที่ สอง ที่เรียกว่า หลักความได้สัดส่วนครับ หลักการนี้เนี่ยเขาบอกว่าต่อให้รัฐมีอำนาจตามกฎหมายที่จะทำโครงการนั้นๆ ได้นะ แต่การใช้อำนาจเนี่ยก็ต้องสมเหตุสมผล พอเหมาะพอควรและได้ดุลยภาพด้วย ไม่ใช่จะทำอะไรก็ได้ วิธีตรวจสอบตามหลักความได้สัดส่วนเนี่ยมันมี สาม ขั้นตอนง่าย ๆ เลยครับ หนึ่ง คือโครงการนี้มันจำเป็นจริงไหม ซึ่งแน่นอนว่าการแก้ปัญหาน้ำท่วมนี่จำเป็น สอง คือวิธีการที่ใช้เนี่ยมันเหมาะสมตามหลักวิชาการหรือเปล่า ซึ่งการยกระดับถนนมันก็เป็นไปตามมาตรฐานวิศวกรรม และ สาม รัฐได้พยายามลดผลกระทบแล้วหรือยัง ซึ่งในเคสนี้เนี่ยอบตเขาก็ได้วางท่อระบายน้ำเอาไว้ด้วย ก็คือพยายามแล้ว พอผ่านการตรวจสอบทั้ง สาม ข้อนี้แล้ว ผลลัพธ์ในคดีของป้าศรีก็เลยกลายเป็นว่า การกระทำของรัฐนั้นชอบด้วยกฎหมายครับ ถึงแม้จะสร้างผลกระทบอยู่บ้าง แต่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่อยู่ในวิสัยที่สมาชิกของสังคมต้องยอมรับเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ไม่ได้ถือว่าเป็นการละเมิดครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาลองเปรียบเทียบข้อกฎหมายของสองคดีนี้ ให้เห็นกันจะๆไปเลยดีกว่าครับ ว่ามันต่างกันตรงไหนกันแน่ สรุปแบบง่ายที่สุดเลยนะ คดีของลุงมั่นเนี่ยปัญหามันเริ่มตั้งแต่จุดสตาร์ทเลย คือรัฐไม่มีฐานอำนาจตามกฎหมายมาตั้งแต่แรก และพอไม่มีอำนาจ การกระทำนั้นก็เลยกลายเป็นการละเมิดไปโดยปริยาย ผิดกฎหมายเต็มๆครับ แต่ในทางกลับกัน คดีของป้าศรีเนี่ย รัฐเขามีอำนาจตามกฎหมายให้ทำได้นะ แล้วพอมาเช็คต่อด้วยหลักความได้สัดส่วน มันก็ผ่านฉลุยอีก ผลก็เลยออกมาว่า เออ ชอบด้วยกฎหมายนั่นเองครับ และบทเรียนที่เราได้จากสองเรื่องราวนี้คืออะไรล่ะ นี่แหละครับ คือกุญแจสำคัญที่จะนำไปสู่ความสมดุลระหว่างอำนาจรัฐ กับสิทธิของประชาชน ทนายธนาเปรียบเทียบไว้ได้เห็นภาพมาก ๆ เลยครับว่า รัฐไม่มีสิทธิหยิบชิ้นเค้กของใครไปกินฟรีๆ เพียงเพราะบอกว่าจะแบ่งให้คนอื่น นี่คือบทเรียนจากคดีของลุงมั่นครับ คือประโยชน์สาธารณะเนี่ยไม่สามารถใช้เป็นข้ออ้าง ในการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลได้ ถ้าไม่มีฐานกฎหมายมารองรับ แต่ในอีกมุมหนึ่ง บทเรียนจากคดีของป้าศรีก็สอนเราเหมือนกันครับว่า ในฐานะที่เราเป็นส่วนหนึ่งของสังคมเนี่ย การพัฒนาเพื่อประโยชน์ส่วนรวม มันก็อาจจะส่งผลกระทบต่อเราได้บ้าง และถ้าการกระทำนั้นมันสมเหตุสมผลและจำเป็นจริง ๆ เราก็อาจจะต้องยอมรับผลกระทบนั้นครับ ดังนั้น กุญแจสำคัญ สอง ดอกของกฎหมายปกครอง ที่เราทุกคนควรรู้ไว้เลยก็คือ หนึ่ง. ไม่มีกฎหมายให้อำนาจ รัฐก็ไม่มีอำนาจจะทำอะไรตามใจชอบได้ และ สอง. ถึงแม้จะมีอำนาจตามกฎหมายแล้ว ก็ต้องใช้อำนาจนั้นอย่างได้สัดส่วนและพอประมาณด้วย สุดท้ายนี้ครับคำถามที่เราทุกคนควรจะถามตัวเองเสมอ เมื่อเห็นการกระทำของรัฐที่ส่งผลกระทบต่อเราก็คือ การกระทำนั้นชอบด้วยกฎหมายและพอประมาณแล้วหรือยัง เพราะนี่แหละครับ คือเครื่องมือสำคัญในการรักษาสมดุลระหว่างประโยชน์ส่วนรวม และสิทธิส่วนบุคคลของพวกเราทุกคน